สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นเป็นพิเศษนะคะ ขอให้ทุกท่าน รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ นี่ก็ใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้วนะคะ ปี 2566 มัดก็มีคลิปดีๆนะคะ เป็นกลอนอวยพรปีใหม่ค่ะ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มัดขอให้ทุกท่าน จงพบแต่ความสุขความเจริญในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาทุกประการ คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง ครอบครัวรักใคร่กลมเกลียว มีลูกมีหลานเป็นคนดี อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย ห่างไกลภยันตรายทั้งปวงเทอญ ติดตามชมคลิปของมัดได้เลยค่ะ ในวาระดิถีปี 66 ให้รับโชครับทรัพย์ มั่งมีสุข ปราศจากโรคสิ้นภัยไร้ความทุกข์ ให้สนุกสุขสันต์ทุกวี่วัน ขออาราธนาพระรัตนตรัย ขอเทพไทยเบื้องบนสวงสวรรค์ มาอวยพรแด่ปวงชนทุกชั้น สิ่งอัศจรรย์เกิดแด่ท่านตลอดปี ครอบครัวท่านผ่านพบแต่ความสุข ขอให้ลูกทุกท่านจงสุขี ไปแห่งใดภยันตรายอย่าได้มี พบแต่สิ่งดีๆสบายใจ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครอง ทั่วทั้งผองพบความสุขสดใส เกียรติโชติช่วงชัชวาลแผ่ซ่านไกล คิดสิ่งใดขอให้สมดั่งใจปอง ปีเก่าผ่านวันวานพ้นสู่ปีใหม่ ขอจงให้ประชาชีทั่วทั้งผอง ร่วมระเริงรำวงแลขับร้อง เหล่าพี่น้องทั่วไทยใจชื่นบาน ส่งความสุขให้ทุกท่านพี่น้องไทย ผสานใจระเริงรื่นสนุกสนาน ร่วมแซ่ซ้องขับกล่อมก้องกังวาน โชคบันดาลในปี 66 เทอญ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของมัดค่ะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆของมัดออกมาให้ชมกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ